สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพเฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ ตึกตักตึกตัก จริงไหมต้นเจียสุย สูงไม่ถึง120เซนอย่าโดดเลย ขยี้ตา ฉันไม่ถึง120เซนตรงไหน ฉันสูงตั้ง155แล้วตั้งหากยะ ฮะ155แล้ว งานน้องคนนี้รูปร่างน้อง ดูเตี้ยมาก คราวหน้าก็บอกกันก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเอา หรือถ้าฉันคุยกับใครต้องบอกเขาว่าฉันสูง155งั้นเหรอม.2 ห้อง1ซังจื้อ เลข0155 เลขของเธอน่าสนใจดีนะ เหมือนกลัวคนทั้งโลกไม่รู้ว่าเธอสูง155ฉันไม่ได้เป็นคนเลือกเลขซะหน่อยอะ <laughs> เอ๊ะ รสนิยมของน้องนายใช้ได้เลยนี่ ฮะ เห็นด้วย ชุดห้องของเธอขนาดยายแก่งามเหงือกยังไม่กล้าใส่เลยมั้ง น้อยตาเท้าสองคนนี้ ความโกรธแม็กซ์ ฟึบ ฮะ ตอนนี้เขาฮิตตั้งทีมกันและแกล้งคนอื่นที่อ่อนแอกว่างั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ซางจื้อ เธอรู้จักพี่สองคนนั้นเหรอ รู้สึกว่าอายุห่างกับเรามากเลยนะ รู้จักได้ยังไงอะ ฮะ แม่ฉันรู้จักตอนไปเต้นแอโรบิกน่ะ เอ๊ะ พวกเขาชอบไปเต้นแอโรบิกกับแม่ฉัน บางครั้งแม่ฉันก็ชวนพวกเขามาทานข้าวที่บ้านน่ะ เราเลยรู้จักกัน พูดไปเรื่อยเปื่อย เอ๊ะ เต้นแอโรบิกเหรอ ที่เธอบอกว่าเต้นแอโรบิกใช้พวกเพลงนางฟ้าพวกงดงามทั้งเจ็ดอะไรแบบนั้นปะ เออ ใช่แล้ว งั้นก็ แทนแทน ดูอินเทรนด์ดีนะ ก็ดีนะ คนวัยนี้เหมือนจะชอบเต้นแนวนี้ทั้งนั้นแหละ นักกีฬาที่รายงานตัวแล้วให้ตามพี่ๆอาสาสมัครไปที่สนามแข่งได้เลยนะคะ อย่าออกแถวล่ะ ได้แข่งคนรองสุดท้าย ทำไมถึงได้ซวยขนาดนี้เนี่ย ร้อนขนาดนี้ ถ้าได้รีบแข่งให้เสร็จได้ก็คงดี ตุบอ้อย เอ๊ะ วันนี้ชุดที่สังจื้อน้อยใส่สวยดีนะ แชะแชะ โอเคเลยนี่เด็กผีไปประกวดนางงามได้แล้ว แชะแชะ พี่ถ่ายทำไมเนี่ย พ่อแม่ฉันถ่ายนะไม่ง่ายเลยที่ชุดของวันนี้จะเหมือนกับคุณหนูฮ่องกง ห้ามถ่ายนะปกติตอนฉันสวยๆไม่เห็นจะถ่ายเลย เธอสวยเมื่อไหร่ก็บอกพี่เลยสิไม่งั้นพี่ไม่รู้นะ เอามานะ วิชาตรึงร่างจื้อๆโมโหมากแต่ตีไม่โดนสักที อย่าแกล้งน้องสาวฉันได้ไหม เอ๊ะ หา